สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ ในหัวข้อเดิมก็คือเรื่องของธาตุและสารประกอบนะคะ วันนี้เนี่ยก่อนเรียนก่อนที่เราจะเข้าหัวข้อใหม่ก็คือสมบัติ ของธาตุและสารประกอบนะคะ เราจะมาทบทวนกันเล็กน้อย แล้วก็จะพูดในเรื่องของสมบัติของสารที่เป็นโลหะอโลหะ แล้วก็กึ่งโลหะนะคะ ค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยก่อนที่เราจะเริ่มไปในเรื่องของสมบัติของสารนะ ที่จะมาขอทบทวนในเรื่องของการตั้งชื่อนะคะ แล้วก็ เรื่องของการแยกระหว่างธาตุและสารประกอบนะคะ จากครั้งที่แล้วที่เราเรียนไปในเรื่องของความหมายแล้วก็พวกสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ย การตั้งชื่อธาตุนะคะ หรือว่าสัญลักษณ์ของมันเนี่ยก็จะมีการตั้งมาจากอะไรคะ ชื่อใช่ไหม มีการตั้งชื่อมาจากชื่อนำหน้าของมันนะคะ แล้วก็อาจจะเป็น ภาษาอังกฤษหรือจะเป็นภาษาละตินก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการยกตัวอย่างนะคะธาตุที่เป็นองค์ประกอบพื้นฐานของร่างกายนะคะ ก็มีอะไรบ้าง อันนี้เราก็ได้เรียนไปแล้วนะคะ เยอะที่สุดเลยก็จะเป็นออกซิเจนนะคะ รองลงมาก็จะเป็นคาร์บอนนะคะ แล้วก็จะเป็นไฮโดรเจน แล้วก็เป็นพวกไนโตรเจน แคลเซียม ฟอสฟอรัส แล้วก็ธาตุอื่นๆนะคะ ส่วนสัญลักษณ์ของธาตุเนี่ย ถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์ของจอห์นดาตันเนี่ยเขาก็ได้กำหนดใช่ไหมคะ โดยมีวงกลมนะคะ เป็นแบบพื้นฐานแล้วก็จะมีจุด มีบวก มีเครื่องหมายบวก มีขีด มีขีดตัวหนึ่ง หรือจะเป็นอักษรก็ตามที่อยู่ด้านในของวงกลมอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าธาตุเนี่ยมีการค้นพบอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีปริมาณ มีจำนวนค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะมานั่งจำ ในพวกของรูปเนี่ย มันก็คือค่อนข้างยาก เขาก็เลยใช้เป็นพวกตัวอักษรแทนนะคะ เหมือนที่เราได้เรียนไป ส่วนหลักการตั้งชื่อเนี่ยของใครคะ โจนจาคอบนะคะ เขาก็ไม่ให้มีการ ใช้อักษรที่เป็นอักษรตัวแรกของธาตุนะคะ เป็นภาษาละตินหรือเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ ถ้ามันซ้ำกันกับภาษาอังกฤษเขาก็ใช้ในภาษาละตินอะไรแบบนี้นะคะ หรือถ้าธาตุมันซ้ำกันอย่างเช่น สมมติถ้ามีตัว C ซ้ำกัน2ตัวถูกไหมคะ เขาก็จะใช้เป็น B โบรอนกับ B โบมีนอะไรพวกนี้เขาจะใช้เป็น B หรือเป็น BR ก็คือจะใช้ตัวที่เป็นตัวแรกตัวหลักกับอักษรที่เป็นตัวถัดไปนะคะ เพื่อ ให้มันได้มีความแตกต่างนั่นเอง ส่วนอันนี้จะเป็นตารางธาตุที่เราได้เรียนไปครั้งที่แล้วใช่ไหมคะ แล้ว teacher ก็สอบเก็บคะแนนนะคะ คะแนนส่วนใหญ่ดีมากเลย อยู่ในระดับ 9 แล้วก็ 10 นะคะ ถือว่าได้ทำคะแนนได้ดีนะคะ ก็อยากให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำแบบนี้ต่อไปนะคะ จากที่ teacher พูดเนี่ย นักเรียนพอจะแยกออกไหมระหว่างธาตุและสารประกอบ พอจะแยกออกไหมคะธาตุก็คืออะไรคะธาตุจะมีองค์ประกอบเพียงชนิดเดียวใช่ไหมแต่สารประกอบเนี่ยอาจจะประกอบไปด้วยธาตุ2ชนิดก็ได้นะคะอย่างเช่น ถ้าที่เชื่อบอกว่า ตัว C ก็คือคาร์บอนใช่ไหม ตัวนี้เป็นธาตุหรือสารประกอบ ตัวนี้จะเป็นธาตุนะคะ ต่อให้จะเป็น C4 ก็ประกอบไปด้วย C บวกกัน4ตัวถูกต้องไหมคะคาร์บอนบวกกัน4ตัวตัวนี้ก็ยังเป็นธาตุอยู่นะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าต่อให้มันบวกกันกี่ตัวก็ตามองค์ประกอบของมันก็มีแต่เพียงคาร์บอนอย่างเดียวถูกไหมคะแต่ว่า ถ้าเป็นตัวนี้ CO2 เห็นไหมคะว่านักเรียนจะรู้ได้ไงว่า เราจะรู้ได้ไงว่านี่ไม่ใช่ชื่อของมันอะเราจะรู้ได้ไงว่ามันไม่ใช่ตัวเดียวกัน ก็ดูนะคะนี่เห็นไหมเป็นพยัญชนะตัวใหญ่ทั้งคู่แสดงว่าการที่เป็นพยัญชนะที่เป็นอักษรที่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่เนี่ยแสดงว่ามันจะต้องเป็นธาตุแต่ละชนิดก็จะประกอบไปด้วย C บวกกับ O2 แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นการที่มีธาตุ2ชนิดอยู่รวมกันเราจะเรียกมันว่า สารประกอบนั่นเอง นักเรียนพอจะแยกออกใช่ไหม นะโอเคนะคะอ่ะคราวนี้วันนี้สิ่งที่เชอจะพูดถึงเราจะพูดถึงเรื่องของสมบัติ บางประการของธาตุที่เป็นโลหะอโลหะและกึ่งโลหะนะคะคือธาตุเนี่ยเขาจะมีสมบัติที่เป็นโลหะอโลหะและกึ่งโลหะซึ่ง เขาจะใช้อะไรในการจำแนกบ้าง 1. สถานะ 2. สี 3. การนำไฟฟ้านะคะหรือจะเป็นการนำความร้อนความแข็งความวาวจุดเดือดจุดหลอมเหลวหรือจะมีสมบัติอย่างอื่นอีก เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เราสามารถจำแนกธาตุออกได้เป็น3ประเภทก็คือ 1. metal นะคะโลหะหรือ non metal อะโลหะหรือว่า metalloid นะคะคือกึ่งโลหะคือกึ่งโลหะเนี่ยมันจะมีความพิเศษตรงที่ว่า มันจะเป็นโลหะก็ไม่โลหะครบทุกประการจะเป็นอะโลหะก็ไม่อะโลหะทั้งหมดนะคะโลหะคืออะไรโลหะคือ วัตถุที่มีลักษณะเป็นไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ตัวอย่างของธาตุนะคะ ธาตุที่เป็นโลหะเนี่ยจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างลิเธียม เบริเลียมแมกนีเซียมอลูมิเนียมโพแทสเซียมแคลเซียมนะคะแมงกานีสธาตุเหล็กทองแดงสังกะสีเงินปรอทดีบุกนะคะปรอทเนี่ยจัดที่เหลือเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีสถานะเป็นของแข็งมีปรอทนะคะปรอทที่เป็นโลหะแล้วมีสถานะเป็นของเหลว มีประหลอดตัวเดียวนะคะที่เป็นโลหะ แล้วเป็นของเหลวที่เหลือเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติเป็นของแข็งทั้งหมดเลยส่วนอะโลหะนะคะเราจะสังเกตให้ดีไฮโดรเจนฮีเลียมคาร์บอนไนโตรเจนฟลูออรีนนีออนฟอสฟอรัสพวกนี้นะคะส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในรูปของธาตุ จะอยู่ในรูปของ อากาศหรือองค์ประกอบของอากาศทั้งหมดอย่างเช่นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แก๊สไนโตรเจนแก๊สออกซิเจนพวกนี้นะคะจะจัดเป็น อะโลหะทั้งหมด ต่อไป หรือ <coughs> กึ่งโลหะกึ่งโลหะเนี่ยก็จะมีโบรอน ตัวนี้ที่เธอต้องรู้นะคะก็คือ กึ่งโลหะเนี่ยมันจะมีไม่กี่ตัวหรอกแต่ตัวที่เราจะต้องรู้เนี่ย ก็มีโบรอน ซิลิคอน เจอร์มาเนียมสารหนูแล้วก็พลวงพวกนี้นะคะก็จะมีอยู่แค่ 5-6 ตัวนี้แหละ ทำไมถึงจัดเป็นกึ่งโลหะเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีสมบัติบางประการที่เหมือนโลหะและบางประการที่เหมือนไม่เหมือนโลหะนะคะก็คือเป็นสารกึ่งตัวนำนั่นเอง คราวนี้นะคะอันนี้จะเป็นตารางที่ใช้ในการเปรียบเทียบสารที่เป็นโลหะและอะโลหะนะคะเราค่อยๆดูกันไปเนาะโลหะนะคะ ถ้านักเรียนมีหนังสือเนี่ยนักเรียนสามารถเปิดหนังสือ ควบคู่ไปได้เลยนะคะหนังสือจะอยู่ในหน้า หนังสืออยู่ในหน้า75นะคะ <coughs> ถ้าเรามาเทียบนะคะอย่างในตารางในหนังสือหน้า75เขาจะยกตัวอย่างเช่นปรอทนะคะ ปรอทเนี่ยเป็นของเหลวสีเงินมีความมันวาวเป็นตัวนำไฟฟ้า แสดงว่าสารที่เป็นโลหะ จะ1จะต้องมีสมบัติอะไรบ้าง ถ้าในนี้คือ1จุดเดือดจุดหลอมเหลวค่อนข้างสูงนะคะ2ที่อุณหภูมิห้องเนี่ยจะมีสถานะเป็นของแข็งแบบที่เชอพูดไปแล้วว่าส่วนใหญ่จะเป็นของแข็งยกเว้นปรอทใช่ไหมคะที่อยู่ในสถานะที่เป็นของเหลว เมื่อขัดผิวนะคะจะมีความมันวาวเมื่อเรานำ โลหะชนิดนั้นหรือนำสิ่งของชนิดนั้นมาขัดเนี่ยก็จะมีความมันวาวเกิดขึ้นนะคะแล้วก็1นำไฟฟ้าแล้วก็นำความร้อนได้ดี นำไฟฟ้าแล้วก็นำความร้อนได้ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตารางนะคะที่ใช้ในการเปรียบเทียบนะคะ สมบัติ ของโลหะแล้วก็อโลหะนะคะ นักเรียนมาดูความแตกต่างของมันในแต่ละตัวนะคะ อย่างเช่น อันที่ 1 จุดเดือดจุดหลอมเหลวนะคะ สารที่เป็นโลหะก็จะมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวค่อนข้างสูงนะคะ อาจจะ บางสารบางชนิดเนี่ยอาจจะมีจุดเดือดถึงหลักพันนะคะ หรือจุดหลอมเหลวเนี่ยหลักพันหรือจุดเดือด 3,000 4,000 5,000 อะไรเงี้ย ก็มีความแบบความร้อนค่อนข้างสูง หรือจะเป็นในเรื่องของสถานะนะคะ โลหะที่เชื่ออย่างที่เชื่อตัวอย่างไปนะคะว่า สารที่เป็นโลหะส่วนมากส่วนใหญ่นะคะ จะอยู่ในสมบัติที่เป็น ของแข็งมีเพียงประหลอดเท่านั้นนะคะ ที่อยู่ในรูปแบบของของเหลวนะคะ ส่วนสมบัติของโลหะเนี่ยก็จะอยู่ได้ในทุกสถานะเลยของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สนะคะ3เนี่ยเมื่อมีความขัดเมื่อนำมาขัดผิวนะคะ จะมีความมันวาวนะคะ แต่ถ้าเป็นอโลหะเนี่ยก็คือจะไม่มีความมันวาว แล้วก็นำไฟฟ้านำความร้อนได้ดี มีความแข็งและความเหนียวนะคะ อันนี้ของโลหะนะคะ มีความแข็งและความเหนียว มีความหนาแน่นสูง ทำปฏิกิริยานะคะ กับกรดจะได้เป็นแก๊สไฮโดรเจน แล้วก็เมื่อโลหะเนี่ยทำปฏิกิริยากับแก๊สออกซิเจนนะคะ จะเกิดเป็นสนิม แต่ถ้าเป็นอโลหะก็คือจะไม่เกิดปฏิกิริยาต่างๆ อย่างที่ teacher พูดไป แล้วก็ความหนาแน่นต่ำนะคะ แล้วก็มีความเปราะบาง ง่ายนั่นเอง แตกหักได้ง่ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสมบัติที่เป็นของอะโลหะ ส่วนกึ่งโลหะเนี่ยเราไม่ได้ทำตารางเปรียบเทียบ แต่ว่ากึ่งโลหะเนี่ยมันจะเป็นสารที่อยู่ระหว่าง ของแข็งและของเหลว อย่างเช่นซิลิคอน ซิลิคอนเขามีความมันวาว อ่ะ เป็นโลหะใช่ไหม มีความเปราะบาง ก็เป็นกึ่ง เป็นอะโลหะใช่ไหมคะ นำไฟฟ้าได้เล็กน้อยแบบเนี้ย คือมันอยู่ตรงกลาง เป็นความคาบเกี่ยวระหว่างอะโลหะและโลหะนั่นเอง เพราะฉะนั้นพวกกึ่งโลหะก็จะเป็นสารที่แยกมาอีกประเภทหนึ่งเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะจบไว้เพียงแค่สมบัติของสารที่เป็นโลหะ แล้วก็อะโลหะ แล้วก็กึ่งโลหะนะคะ นักเรียนที่เชออยากฝากไว้คืออยากให้นักเรียนไปจำว่าในสารที่เป็นโลหะเนี่ยมีอะไรบ้างอะโลหะมีอะไรบ้าง ความแตกต่างระหว่าง โลหะและอะโลหะนะคะ แล้วก็ teacher ท้ายคลิปนะคะ ก็ท้ายคลิปนี้นะคะ ก็แบบฝึกหัดของวันนี้ก็คือให้นักเรียนนะคะทำตารางเปรียบเทียบนะคะ สารที่เป็นโลหะ กับอะโลหะมาให้ teacher นะคะ ส่งนะคะ ไม่เกินวันพรุ่งนี้นะคะ อันนี้คือการบ้านของวันนี้นะ ยังไง teacher ก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจเรียนและตั้งใจดูจนจบคลิปนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคาบต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ